ขี้เดียดได้ผู้นี้หรอ
จุมั่วจุมั่ว
อาจารย์หน่อยเฮ้ยหาว่าสิเมื่อเลยเฮ้ย
สบายดีไพ่บ่เมื่อ มีแต่เบาโยผู้เดียว
แล้วได้ยินข่าว
มีแต่เบาโยนะเขาบ่ได้เมื่อเลย
ได้ยินข่าว
ไปอยู่นี่เลยเป็นเดือนผู้
มักซุกมันสิได้นี้เลย
สิแล้ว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 บาดนี้
แล้วคักแล
ตอน้แรกเนาะเฮาลงตอนบ่ายสองโมง
ว กินข้าวเดี๋ยวกันลง อันอีหยังก็ซีโอฮอหน้าโบสถ์ได้
อีโอมื้อนี้บ่ประจำเดือนแล้วบ่มา แล้วหายเลยอยู่
พูดเลยแม่คนผู้เดียว
เมื่อป้ามันแล้วนะ
แม่รับกะ
เมื่อมันก็บอยเมื่ออีก
สิอยู่กับบ่เว้านำอีก
จะสิไปสาย
แล้วเลยดิ
ซ้ำจะมา
แล้วแล้ว
มาหน้าบ่แล้วก็สิหนี
เอามามาสิ
แล้วซะ
โอ้
ผู้มีแต่คนบอกให้ซะหน่อยเนาะแต่น่ะน้ำแกงคือน้ำแกง
เจ็ดกล้องเจ็ดกล้อง ฮัลโหลสวัสดีพี่น้อง จะไปที่ไหน
ไป
สบายดีพ่อดุ้งบ๊ายบายติ
สิ ไปสิไปหาแม่ใหญ่
จะสิไปหาแม่ใหญ่ เอาแม่ใหญ่ไปได้ผลจะก็สิกลับคืน สบายดีเด้
อยากไปหาแม่ใหญ่
อพี่น้องเด้ อโอ้แม่ใหญ่หายบ่
อืม
แล้วไปให้ดงกินต้มบ่
อืม
มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรัดอีกคือเก่าพี่น้องเอาสบาย เอฟ ซี อันชารัดนี่ติ
สบายป้าลือ
นี่โอ้ย เจ้าอันเจ้าโลกาเป็นอยู่บ่ใช่บ้าน
บัทันได้
บ่ทันได้เป็นปีหน้าเนาะจึงเป็นเนาะ <laughs> เจ้าอย่าสิอันตากแดดเด้ออย่าสิไข้เด้อยินบ่ถ่ายอยู่ห่มนี่เด้อเด้อ ก็อันอันนั้นก็บ่มี อิหยังล่ะตัง
ไปหาแม่ใหญ่
จะไปหาแม่ใหญ่ มามาฉันมานั่งอยู่ตังอยู่พี่ก็ได้ วันนี้พี่น้อง ถือว่า เฮาก็กินข้าวแล้วเนาะป้ามีแต่ผัวข่อยดำได้นี่พี่น้อง ท้องหนานี่ <laughs> ท้องหนาบักไง ก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องแต่ว่าหน้าเฮานี่มันยังคาตะกะเนาะตะกะมันยังได้เออเออ อุ้ย อย่างเหี้ยจนจะน้ำปักมือ เย้จ้าเอ๋ผู้ใดเนาะลงมาเนาะ มื้อนี้ลงมาก่อนสองคนพี่น้อง <laughs>
สบายดีเด้อพี่น้อง
จ้าเอ๋
สบายดี
<laughs> มื้อนี้
ข่าวมาโลกกะย่านมันบ่แดว
ว่าทัน
ทัน
อืม นี่เพราะว่า
บ่าวสุ
เฮามันสาน้ำดกกะเนาะกะมันยังได้เดกะเฮา
อืม กะยังได้ ผัดสิถิ่มสิป้าผัดสิได้อยากได้ไปสามหน้าตัวนั้น
ป้า อืม เออหน้าวาน
อ่ะหน้าบ้านมันยังเป็นเดินอยู่
อืม ตัวมันบ่เกิดเนาะตัวน้ำท่วมก็มี
อืม
รวมเบิดนี่ก็เกือบประมาณร้อยป้ายเลยนั่นเนี่ย
อืม
เกือบสองร้อยเด้คันดกได้เบิดนี่
บ่ เออ
แน่จุดจุ่มอันนั้นก็ ห้าหกสิบเด้ ตัวน่ะ
อืม
ดกคัก
ไหลบักหลายหั้นเด้
อืม ต่างแต่ว่าเด็กน้อยอั่นเขาดกบ่อยากเป็นเด้ เขาบ่สั่นออกก็เลยมัดช้าแหน่
อืม
มื้อนี้แม่ลงมาเอง
<laughs> ลงมาเอง
ลงมาซ้ำหน้าพอดีแหล้วหน้างาม <laughs> แม่เลาลงมาซ้ำหน้าก่อน
<laughs> มาสำนะ ให้หน้างะ
อืม สิบ่ได้
โดย
แต่ละปีได้ประมาณร้อยสี่ห้าสิบพู้นบ่
หน้าบางหน้าแจ้งนี่ได้ร้อยห้าสิบหันหน้าปีหันบางปีนั่นหันรูดใหม่หันได้แต่แปดสิบหนึ่งเพราะว่าให้ตัวนั้นซองให้มันบ่ได้
อ๋อ โอ้ ตัวลุ่มหั้นบ่หรือว่าตัวใดตัวนี้
มันตายเออ นั่นแหละตัวซองให้หันได้ให้ลุ่ม
เออตัวกมีกกไม้นี่
เออมันตายมันหนูบ่ได้
มัน มันเป็นจั่งใดมันอยู่ลุ่มโพดบ่
มันอยู่รูปโพดน่ะมันขัง
น้ำมันขัง อื
มันบ่ได้
ม
มันโดดตายเขาโหลบ่ไล่ขานแม่นบ้านได้เบิดนี่
เนาะ เออ แถวเทิงนี่เนาะ
แต่มื้อน้ำบ่ท่วมบ่หยังก็ร้อยปลาย
เออ
ร้อยปลายประมาณร้อยสิบสอบยี่สิบสอบ
อืมร้อยสิบร้อยซาวเนาะถ้านาแซงนี่ได้เพราะว่า
อืม หน้าแซงได้ร้อยห้าสิบหกสิบถือว่า
เออ
เต็มเต็มเป้งแหละได้
เป็นเป่ง
<laughs>
คันเราเบิ่งดีดีคักคักอีแฮ่งสิได้กว่านี้อีกเนาะ
อ่านั่นแหละ
เพราะว่าตานี่คือสิได้หลายกว่าหมู่เขาเบิ่งน่ะมันงามนี่
อ่า
อยู่สวนนะคะ
แม่น
เอื้อยน้อยฮ้องใส่ว่าดำห่างๆแหน่เด้อว่าซั้น
งาม ฮะ อืม
<laughs> ถ่าอยู่เทิงก่อนมันมีปลิงอยู่ลุ่มนี่เจ้าบ่ย้านปลิง
อืมถ่ายอยู่เทิงพุ่นลูก ดำห้างเลยจำได้นี่ห้างแล้วนี่จำนี่ก็ได้
อืม ส่ำคนพู้นว่าก่อน <laughs> ความมันงาม
งาม เออ <laughs> อืม
ก่อนหนึ่งส่ำคนคือสิ
แม่นอยู่บ่กะ
หญ้าเออ
คือหญ้านี่
หญ้า อืมหญ้าได้แถวอันนี้แคมๆให้เขาไถถีมโลดมีแต่เบื้องนั้นหั้นเด็กน้อยเขาดกบ่คักอืมเขาดกบ่ทันคัก
อืม อืม
เดี๋ยวจักหน่อยเขาเจ้าก็สิลงมาดำเนาะ
อืม
ใครแต่ว่าไร่ใหญ่ใครแต่ว่ามันอ่อนเนาะมันแบบ
อืม
อ่อนนุ่มๆหั้นนะ
อืมมันอ่อน
มันก็ดำได้ไว
ดำไหนไว้
คันคือทางบ้านหั้นโอ๊ยไร่ใหญ่นี่เป็นมื้อสองมื้อ
โอ้ยเหมือนดำที่ๆนี่เป็นมือสองมือบ่แล้วหรอกนี่ให้บักใหญ่
ค่ะ อืมใครแต่มันงาม
อันนี้ดำห่าง อืมมันงามแล้วง่ายอยู่
มันก็บ่มีหินคืออยู่บ้านเดะ
อืม
อยู่บ้านนี่คันสิดำไวก็ย้านถูกหิน
บ่เออ
<laughs> เอาสุกเด้เพิ่นไปดำซอยโอ๊ยหน้าไอ้แสงนี่หินหลายตายแท้ๆเพิ่นว่า
บ่
มันเจ็บมือ
เออ
หินหลายทั้งหินใหญ่หินน้อย
อืม
น้ำมันใสอยู่นี่หั้นนุ่มมือโลดนะไผเด็บมือยาวก็ดำได้
อันนี้เห็นลง เล็บมือยาวก็ดำได้
อืม
มีแต่เล็บมือแดง
นี่มันแดงมันเดืองพี่น้อง
เออ เล็บมือมันเหลือง
เด้
เออ
มันต้องอันในขอบมันต้องเอาแก้วขูดออกมันจั่งสิออก
เออ
เอาแก้วแตกพี่น้องมักนาวนี่เอาบ่อยู่
อืม มักนาวบ่ออก
มักมักนาวเอาแต่สีออก
เอาแต่สีมันหั้นแหละ
เออ แต่ว่าเล็บมือนี่ต้องได้ขูด
อืม
อืมใครแต่มันเตะออกง่ายเนาะแม่เนาะ
อืมเทออกง่าย
กะกีบปกติกะกีบนี่มันสิติดขี้ดินแห้ง
มันเป็นดินทราย
อืม
มันก็มีแต่หากมัน
อืม ดินเหนียวปนดินทราย
อืม ดินทรายกับดินตมนี่ปนกัน
มันเนาะ เออ มันก็ง่ายพี่น้อง แต่ว่ากะมันยาวเนาะเฮาอะนะเฮาสาวเฮาสาวมันอยากติดมือ
อืม อืม ก็ยาวยาวอีหลีปีนี้
อืม
กูปีก็บ่ได้ยาวหรอกปีนี้ปะให้มันแก่
มันแก่ อืม
มันบ่ใบหอยได้
เออ
หอยมันได้ได้
อืม เห็นอันนั้นขนาดใส่ยาขาเนาะมันยังอยากบ่อยากตายนะความมันได้
อืม อืม
แต่ตายก็ตายแบบ
มันได้มันยังมาคือเก่าแค่แน่ใครแต่บ่ใส่
แบบว่ายาเรามันบ่เพียงพอนะ <laughs> มันหลายเกินอันนั้นสิรับมือได้หั้นนะ
แม่น
ใครแต่ว่ามีแต่หอยคันมีกระปูนำอีกแฮ่งสิหนักอีกนะฮะ
เออ นี่หอยหั่นบ่กระปูมันย้านข้อยว่า
อืม
จังว่ามันบ่มี
เนาะ
อืมจังว่ากระปูบ่มี
หอยได้ทางบ้านนี่เสียงก็เทิงหอยเทิงกระปู
บ่
กระปูน้อยนี่ โอ้ยตายมื้อหนึ่งนี่
เออ ย้านเป็นนำ
ซ้ำอี ซ้ำเด็บมือเด็บมือนี่ซ้ำอีหวกสอนเอาฮะ
บ่ หอยก็มี
หอยก็มี
โอ้
แต่ว่าบ่อนนาอันซุมข้อยดำมันสิอยู่โนน
อืม
แถวเขาดำหั้นมันสิเป็นดุบๆเป็นทางกลาง
อืม บ่ยังอีกเนาะ
อืมคันตัวใดมีไร่ใหญ่นี่ไร่ใหญ่จั่งซี้บ่ยัง
อืม
บ่ได้ข้าว
เสียอย่างหนึ่งมาเฮ็ดนาไร่ใหญ่ก็ได้
อืม
ยากนำเป่งน้ำบ่ตก
อืม
ไปนาไร่น้อยผัดบ่มีน้ำ
เป็นบ่ทั่ว บ่มีน้ำแล้วแถมข้าวก็บ่ได้อีก <laughs> มันมีแต่คะน้า
บ่อยู่น้ำแม่น โอ้มีแต่คันนาบัดมาเฮ็ดไร่ใหญ่ก็ไร่ข้าวมากขึ้น
อืม ได้ข้าวได้
แต่ว่าเป่งบ่ตกคันว่าแต่ยังได้ถือว่างามข้าว
สอบนะ อืมคันรักษาได้เนาะแม่เนาะ
คันรักษาได้อะ
ส่ำสิเอาข้าวนี่นะ
สิเอา กับน้ำบ่ท่วม
ไร่หนึ่ง อืมใช่แต่ว่าคะน้ามันใหญ่เนาะอยู่นี่นะ
อืม
กับเอาคันได้ไร่ใหญ่นะคันเอาคันบ่ได้ก็บ่ได้ข้าว
อืม
มันอันนี้ แต่อันแต่ละปีนี้ดำแล้วหั้นหว่านปุ๋ยอยู่บ่แม่
บ้านหั้นแหละ
หว่านบ่
อืม บ้านหากบ่บ่ใส่ได้บางปีนั่นบ่ได้ใส่พอเม็ดปีน่ะ
อืม
หน้าปีนี่บ่ได้ใส่พอได้ใส่แต่กะ
เออ
ก็ไล่ข้าวอยู่เลยล่ะ
อืม
ก็งามอยู่
เนาะ
นี่ปีหนึ่ง
ว่าแต่หอยกับอันนั้นบ่กินเนาะ
อืมอันนี้บ้านพุ้ยเผาอยากให้เพิ่นบ่อยากให้หอย
เพิ่น อืม
อันนี้
ให้มันวิดหอยเนาะ
ให้มันวิดหอย
คันเราดำแล้วก็หอยจับน้ำคือเห็นอยู่ตาอันนั้นน่ะไก่ไก่ตัวใดก็ไก่ตัวนี้นี่นะ
เออไก่ไก่น้อง
มาหอยอันแหบเอาแต่ว่าเด็กน้อยเขาดำ
เออเออดำดก
ดมค่ะ เบิด <laughs> อยากเบิดแต่ทางอะฮะ
เบิด เออ
เขาดำแบบเด็กน้อยเขาดำนอนๆฮะ
เล็กน้อยเข้าลำเนาะ
อืมเขาฝ่าวแข่งกัน
เข้าลำยาก
คันดำต่างๆหั้นวิด
บ่บ่ตะ
อืม ลำต่างๆหันวิทย์ มีแต่ มีแต่ไห้นี่ได้ได้เขาได้ก็โหมเนาะแม่เนาะ
อืมให้นี่ได้งามกว่าหมู่กว่าของ
อืม
บ่ได้พุ้ยจักเทื่อดอกนี่มาเฮ็ดตะกะแฮ่งงาม
บ่ อืมเอาแต่ละปีตะกะอยู่ไสซะ
ตะกะอยู่พุ อยู่ให้ดุม กับหัน
ให้ โอ้สองตา
อืมว่าปีนี้ว่าสิปะเอาต่อ <laughs> แล้วว่าเฮ็ดตะกะอยู่พี่มันมาเบิ่งโอ้ยบ่ได้เด้อ
เออ เออ อืม
ว่าสิลองเบิ่งมาเบิ่งฮอดยามมันแล้วมันถอกจ้ะ
อืม
โอ้เศร้าเลย
งามนะ
บ่เอาซะ
เออ อันนี้ตาเดียวเลยบ่ตะกะอันนี้
อืม ตาเดียว
บ่ได้เบิดเนาะ จักสอบนี่แม่
สามสอบ
ป๊าดสามสอบเลยบักใหญ่หนึ่งเนาะ
อืม
ป๊าด
เขาสามสอบเต็มเต็ม
อะไรบ่
ฮะ ข่อยว่าให้เจ้ามาอยู่เฮือนมาลกดอกกา อันเขาลกกาหาหาอยู่เฮือนแน่
ไอ้พอแล้วไปไสค่ะ
เราอย่าเราไปนอน
เออ
บาดไปจะเห็นอยู่บาด
ไปอยู่วัด
ไปย่างไปหาเราบ่เห็น
ไปสะไปเป็นสารวัตร <laughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยวน้องรัดขออนุญาตดอกกะซอยแม่กันเนาะฝาวมันเดี๋ยวให้ท่านเข้าไทยแต่ก็ฝาวดำเนาะ
ไป ปลอดภัยบ่คะ
โอ้เนาะ เบิดเด้อเฮ้ย เฮียเดี๋ยวบ่กินดอกเบิดแต่
เอา
ป้าจนเบิดมันเสียงพี่น้องเด้อ
กัดเอาติเลย
โอ้ยอาซาบ่กินดอก
ขี้เดียดได้ผู้นี้หรอ
จุ๊มมั่วจุ๊มมั่ว
ยังทุเรียนเขาก็บ่ได้กิน
เฮ้ยเขายังบอกคือ น้องรถแดดจะแทน
มีตะวันบ่แดดนะพี่น้องตอนแรก
ไล่สามเพราะว่ามันเดือดละกะ อาจารย์หน่อยเฮ้ยหาบาสิเมื่อเลยเฮ้ย
สบายดีไผว่าเมื่อ มีแต่เบาโยผู้เดียว
แล้วได้ยินข่าว
มีแต่เบาโยนะเขาบ่ได้มาหาเลย
ได้ยินข่าว
ไปอยู่นี่เด้อเป็นเดือนพุ
บักซุกมันสิได้อีนี้เลย สบายดีวันคลิปที่สองเลย
พี่น้อง จีแล้ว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 บาดนี้
แล้วคักแล
ตอน้แรกเนาะเฮาลงตอนบ่ายสองโมง
ว กินข้าวเดี๋ยวกันลง
เออแป๊บเดียวก็แล้วแหละมัน
พออีซี
แล้วไว้ตอนแรก
อีอันอีหยังก็ซีโอฮอนาบูดได้
พี่โอมื้อนี้บ่ประจำเดือนแล้วบ่มา แล้วหายเลยอยู่
พูดเลยเสือสมๆอยู่เทิงพูดพี่น้อง ปอกทุเรียนต่อฝากมาให้
โอ้น่าบูดแต่เช้า
เออแต่ว่าหนูซื้อ
แต่ว่านี่ผู
แต่ว่าหนูซื้ออันพี่ เมื่อคืนก็จนบ่มีไผกล้าเอานะ ซี อี โอ น่าบึ้งพี่น้องเอ้ย ไปสิแล้วแล้วบัดนี้ แม่คนผู้เดียว
เมื่อป้ามันแล้วนะ
แม่มัดกะ
เมื่อมันก็บ่ให้เมื่ออีก
สิอยู่ก็บ่เว้านำอีก
หมูสิเมื่อได้หมูเตรียมหมูอันนั้น ว่าสิเมื่อสิเมื่อว่าโอ้ย เนี่ยผู้นี้ได้หมูด่ากูขึ้นว่า ฝากมาให้เฮ็ดอัน
พันกุ้ง
อันนั้น
ซีฟู้ด
จูจูมาค้นขึ้น
มามาดามา จะมาแต่ไสเจ้าเนี่ยหาก็บ่เห็น
ไปเอาทุเรียน
รถทุเรียนนี่ใช้ของข่อย เอาแล
ฮุบฮุบไปกล้าขึ้นใน้รัฐเด้
ว
ไอ้แซงคันเด้ตัวหมอยไผ่
มาหนา จะกินท่อขี้เด็บมือนี่
คนคนคนกล้าขึ้นข้างหน้าละ
มามามาคนด่ามามา
ข้างหน้าให้ก่อน เอาไปย้ายตัวนั้นนะ
ฝนสิห้ามเดี๋ยวนี้
คนคนคนไปตาตัวดำคุณเออ
เออคนไปหันคนไปหัน
คนขึ้นข้างหน้าก็ได้
คนไปหัน
คนขึ้นข้างหน้าก็ได้ เออตัวนั้นขาดแล้วเนาะเออคนไปบอดขาดแล้วนะเอาเด้งเด้งเด้ง เดิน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  เอาหน่อยหนึ่งเด้อเอาเบื้องละมาสองมัดเด้อ
เพราะว่ารถมันสิเหยียบ
อืม ตั้งดีๆเด้อหามอูงานเด้อ ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวลงมายัง
เขาจุ่มกันยังน้อยเถอะเนาะ บ่ฟ้าเอาลงมาก็ได้เขาสิขาดอยู่ จะ
มอง
จะระวังมัดกะมันดุดเด้อเพราะเขาตัดฉันเลย กะมันยากเนาะ มัวไปสีมาอีกบ่
ฮะ
มัวไปสีมาอีกบ่ ขี้เดียดส่งผมเด้อ สิเด็กก็ขอ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาอันเฮ็ดเวียกซอยแม่กับเกวันกันเนาะ พาคำแซงเราสิขาดหน้า เก็บออกไหมล่ะ มัดกะหันเก็บเร็ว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  ไปลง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 
ใส่ปลา
โอ้ได้ประสอนหักข้อเลยบ่ หักข้อในตี หักจังไดแบบนี้ อ่ะเออ อ่ะโก้ยอ่ะได้หักก็อันนี้ได้ได้ได้อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว ใส่ใส่ อ้าฮะ แตงแท้ตัวนี้ เอาเลย งมนะแม่ โอ้ยไปแล้วไปแล้วงมปลาพี่น้อง แน่แน่ อะไร อืมใส่ปลาคอตัวหนึ่ง เอา แน่แม่ กระปูเสีย
กระปูเสียอีกนะ
กระปูออกบริฮักงามมันไหวเนาะ เฮ้ยเสียดายงามมันได้อันหมักใหญ่นะพี่น้อง งู งูแต่เสา เออมันมาทางสิ ได้ไปทางใหม่ที่ไหนเออ เออ อะไร จะมาบัง อ่ะถามบังบัง นี่ไม่ใช่เลย งูงูงู เฮ้ย อันนี้ แม่ ป้าร้ายพี่น้อง ก็พอร้ายหลาย ขาเบิง จ้ะ จ้าเตือนเด้อ สบายดีวันน้อยๆโอ้โห
สวัสดี โอ้ย
จะจับอีหยังเมื่อกี้นี่
แล้วแล้วพี่น้อง จักงูจักป่า
<laughs> ถ้าเบิ่งป้าร้ายเนาะน่าจะเนาะ เอ้ย มันหนีเดี๋ยวเฮ้ย ขาดดงดึกๆเนี่ยเฮ้ย บ่เห็นจ่อยพี่น้อง เฮ้ย เห็นแล้ว
อีหยัง
สิแล้วแล้วทาง ป้าดพี่น้อง เด้วเด้วพี่น้อง ป้าดโถ ไม่ไหวในเฮ้ยหมูคืนป้าเลยนี่นะ สาวหน่อยเฮ้ยสบายดีซะหน่อย
สบายดี
ป้าดเจอกับสีแชมพูพุ่นเนาะ
สบายดีพี่น้อง สีช็อกโกแลตเด้อ
<laughs> เป็นสีช็อกโกแลต
สีแล้วนะพี่น้องยังน้อยเดียว
อืมสาวหน่อยมันดำหน้างาสิงามปีนี้เด้น้อยๆเอ้ย
และเขางามแล้วปีนี้นะถ้ามาตายเราสิว่าอยู่ดีๆ ถ้ามามันตายแบบเป็นบางเป็นบางไม่ต้องข่อยเด้อ
<laughs> เออ
หาของกะ
จะหาข้อกะ
แม่น
อะไรเฮ้ยฝนดินเด้อเฮ้ย ไปไปเด้อทางกันเด้อ
แน่
จีแรงเป็ดเลย
เชื่อมันอยู่เด้อ
แมนยูขี้กาก
ไอ้แม่นอยู่
เว้ย
แต่ละบ่น่าจะไปแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวขนาดคน
มันบ่ทันสุดสามหันไปใส่แซงหันไป มันแล้วเลย ผู้ ซี อี โอ
สะดอง
ยืนคึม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 
อริตะอะไรเห็นสิอริตะ
ฮะเออ จะจะ ปู เฮ็ดไหมเบ่ฮะ
เอา เป็นจังซี่
เจ๊ก็ เออขวดแต่กระปุกเออเอา
ปลูกเขา
จะปลูกมัน
ขี้ทม
ให้มันซื้อมันจะงามเพิ่นน่ะ
สิบปีก็บ่ได้เราเคยแล้วนี่
ให้จะได้อันนี้ปลูกบ่นี่ลูก
อืมจับจังซี่เบิ่ง
สิบ่
จับมันจ
จับจังซี่ฮะ
จับจำบ่คือบ่จำจักเทื่อซะ
เออนี่จังซี่นี่ก็เอาลงนี่นี่
ำจับประจำมัน
หัว
นิ้วซี่หันนิ้วซี่กับนิ้วอื่นหันป้าออกเดี๋ยวแต่อีก้อยกับอีโป้ดิกลง
ข้อกะหัก นี่เขาก็อันเนี้ยนี่
นี่ก้อยก็นี่โปะ
ใช้จะลำเนี่ยอะไร
นี่
เจ็ดจุ่มเบิดนิ้วติแด
โอ้ เออบ่ให้จุ่มมันเหนียวบ่
มันก็
นี่เขาลำเนี่ยนี่นี่นี่
เฟือขี้ต้มตัวเอาแต่สองนิ้วลงถนัดนิ้วได้ก็เอาลงแต่สองเอาครึ่งทั้งดังเดี๋ยวก็นิบทางหน้านำ
เออขอรถเอาจุ่มหมดสิหานี่
จุ่ม จุ่มเบิดมันก็ซ่าแล้วขี้ต้มอีก
เอ
คอยกระจุ่มเบิดหานิ้วหันแหละคอยอันนี้
อพอลองว่ามึงเด้อเด้อ เนี่ยบ่เทื่อที่ต้มมันเลิกนี่
ต้อง ต้มได้ก็ บ่เป็นหยัง
พอโดนจุ่มหมดสิบนิ้ว ห้านิ้ว
สิบนิ้ว
พอเราเข้าไปไว้เอ็นเนาะเขา
เออ
เป๊ะเป๊ะหน่อยเดียวเนาะ
แปะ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 
ว้าเจ้าหน่อยพี่พี่น้อง งัดลูกจะพี่เพราะอยากว่าให้มันอยู่เลยก็จะสีเลย
สิบ่ฮอดคุ้งขี้ดินแกนผู้เฮ้ย
อย่าลีดีลงมาเอ้าโอ้โหจะก็เบิ่งที่ข่อยเฮ็ดพุ่น
ป้า ป้า
สามมือสิขึ้นมาเขาไปหอดพุ่นนะ
เออก็สุดบ่แล้ว อืมอาดามดัดออกมา
แม่นี่ พ่อได้ได้พี่
นี่นาโมเจ้าเนี่ย
กบหนาได้คือสิเป็นโรคเว้ย
พี่เนาะ
จะสิไปสาย
แล้วเลยนี่
ดำแต่มา
แล้วแล้ว
มาหน้าบ่แลกก็สิหนี
เอามามาสิแล้วซะ
แสงแสง
โอ
แสง
้
กูมีแต่คนบอกให้ซะหน่อยเนาะสนะรังแกคือรังแก เราถือรังแก
ตายเลย
เราถือรังแกทุกคนบอกบอกคำแซงรังแกซะหน่อยเด้อ
ปักกกซองกกแนมสิแต่กระเทือนหน้า
บ้าบอกผู้คุณล่ำเจ้าคุณมา
โอ้
พูดอีก
ตาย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 นั่นนี่ตาย
เขางามนะปีนี้พี่น้อง
เขา เขางามคำมันตายหันไปหนาหน้าหน่อย
แม่ของคอย มินบอกเรามาน้อย น้อยขั้นเขาใต้เป็นเป็นจุดเป็นจุดเมนของข่อยเด้อ
หาคอกา
เพราะว่าฮักออกกะ
จับอยู่เทิงพี่น้อยๆเอ้ย
ปกติได้ร้อย
เออ
ได้ร้อยหนึ่ง
เออ
ปีนี้ประมาณได้อยู่ประมาณ
ฮักลง
เจ้า
เจ็ดสิบ
จับอันนี้ดิเฮ้ยมัดกะนี่จับตอกอันนั้นจนจำเออมัดกะ
จำเหรอ เออจะก็บอกคนที่เห็นบ่เป็นกะ
เออ
โอ้
เอาจับแบบเขาจังบ่ได้ท้อนะจับ
เกิดมาลำหน้าบ่เป็น
ฮะมุ
จับซุบจับซุบโดดจับเสียบจับเสียบ
เข้าถ่วงตาแมว
บ่เคยมีหน้าให้จะได้ ข่อยเป็นเด้อคือจะ
กินยัง
เอ
ว่าบุญนะนี่นะ
ค่ะ
อกะ
นี่
แอบไว้ได้เฮ้ยเอาลูกเอาผัวเลย
มาเอาดอกบัวเท่าหน้าเด้อ
<laughs> เอาพนักงานบ่
สิได้ดำหน้า
ปะมัน ปะมัน
ยังเกาะ
หาข้อกาคือกันบ่
เอา ไปบ้านงาไผสิบ่เป็น
เออเป็นเบิดเลยเนาะ
เออเขาก็ต้องเป็นบ่เป็นก็ทำท่าเป็นแหละ
บ่เป็นก็ทำท่าเป็น
หยอกหยอกเป็นอยู่พี่น้องเพราะแต่เขาบ่เว้าพื้นหั่ง
ไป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 แม่ไปขึ้นรถเจ้าหันว่าได้
เออ ว้า
ไปบ้านยาเลย ขึ้นขึ้นแม่ขึ้นไปนั่งพุ่น
เออ
ก็สิเฮ็ดเองว่ะ
ไปเสียเด้งหรอก บัดแม่ขึ้นไปไหนบักซีได้ไหม
โอ้ป้า
เย้คำชี้เลยไอ้ไอ้แข้งมันคือหอยคำชี้บ่จัก
เออคิดฮอดเสี่ยวเพิ่น
โอ้ก็หมู่กันเสียวกันเนาะ
ถามแต่มาอ่ะพุ่น
โอ้คิดฮอดเลย ก็คิดฮอดแล้วหมู่ครูไป เห็นผู้หนึงก็อยากมันก็ต้องเห็นอีกผู้หนึงอันนี้เห็นผู้เดียวเนาะ
โว้ย
นั่นเป็นหยังนะครับ
ใส่แต่ยากันเฮ้ย
ฮะ
มันเป็นหยังนะ
ผิดกัน
บริพี
งอนซื่อๆเฮ้ย
เต เตเมียจนว่า
ไปยังคุณน่ะว้าทีมข่อย มาแม่
ไปเอาอันนั้นมัดกะออกมานั่น
เอาแล้ว
ออกไม่ละลัดเดี๋ยว
เออออกเลยเฮ้ยออกเลย
ได้ได้ค่ะ
ไปเด้อไปเด้อ
น้องนี่บอกว่า
จะอีโตนเฮ้ย
เอามามา
ตั้งไว้ดีรัดนี่ แม่นี่ดีดีดี
เป็นอยู่บ่เด้
อืม
เปิดแล้วค่ะ
จำทั้งเทิงเลยก็ได้
พอกระจานทั้งเครื่องเลยมันบ่
เออแสดงว่าของเราบ่ได้อันนี้สบายดีสติ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีตอนถ่ายเนาะเฮาสิขืนเลยพูนเขาปะอีแม่
น่าไปสะ
เออเราไปสามมันห่าง
เอาคนเดือร้ายเด้พี่น้อง
หาไอ้แซงหั่นเด้อ นางห่าง เขาขอเฮงห่างนะอยู่เจ
ยบเอายบเอา
ใครแต่ว่าหน้าหน้ามันงามเป็นปุ่มเป็นปุ่มบ่ได้มา
อ้ายคักๆบาดนี้เพิ่นสิให้แล้วบาดนี้
สิพากันคืนเลยพี่น้อง แล้วแล้ว กินบ่บกจกบ่ลงกายบ่เบิด เอิ้นเอาอันนั้นในเด้อน้อยๆ
เออบ่แม่น บ่แม่น
เอียง
จากเฮ็ดคือแม่นะเฮ็ดคือแม่ถ้ามีเนี่ยแบบ
คอนเทนต์ดิชีวิตติดคอนเทนต์เลยพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับหน้ามื้อนี้ก็แล้วแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
อ่ะมันอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเด้อมาซึกเลยเครียดเด้อ พออันการคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมโฆษณาเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายติบ
บ๊ายบายว่าแต่ว่างั้นเสียคอนเทนต์
เอ้าเอ้า
คือแม่นแม่เด้อแบบ ดำจังไดวะเฮ้ย
แล้วก็ขึ้น